สวัสดีครับ มาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพอ เตรียมของนะครับเช็คของเรียบร้อย วันนี้เราก็มาประกอบ พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าเกษตรกรที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเกี่ยวข้าวเมตร 80ติดตั้งใส่สำหรับรถไถเดินตามนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเกี่ยวหญ้านะครับ หัวเกี่ยวหญ้าตัวนี้ก็จะจัดส่งไปที่นครสวรรค์นะครับ เราจะประกอบแล้วก็จัดส่งนะครับให้ลูกค้านะครับที่สั่งจองอันกันเข้าไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเกี่ยวข้าววางลายนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาที่ร้านนะครับ พร้อมนะครับสำหรับ หัวเกี่ยวข้าวเมตร 80นะครับพรุ่งนี้ประกอบไว้นะลูกค้าจะเข้ามารับเองที่ร้านนะครับ พอเราตรวจเช็คเรียบร้อยเราก็จะมาประกอบนะครับ แล้วก็มาสอนวิธีนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเกี่ยวหญ้านะครับ หัวเกี่ยวหญ้าตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบจัดส่งไปที่สงขลานะครับ ผมจะประกอบไปที่สงขลานะครับ ตอนนี้ก็ รอทีมงานช่างนะครับ ประกอบรออยู่นะให้ประกอบก่อนนะครับ เสร็จค่อยจะจัดส่งให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น รถเกี่ยวงานะครับ ท่านที่สอบถามรถเกี่ยวงากันเข้ามา วันนี้บ่าวหัวหยองก็ได้นำเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถสำเร็จรูปนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน9แรงนะครับ ไว้เกี่ยวงาโดยตรงนะครับผมท่านไหนที่ปลูกงานะครับทางลพบุรีสระบุรีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อเกษตรกรแถวบ้านสนใจนะครับ ต้องการลดต้นทุนนะครับต้องการ หาคนงานยากนะครับ ก็ลองมาใช้ลองดูนะครับ สำหรับหัวเกี่ยวรถเกี่ยวงาคันนี้นะครับก็มีอยู่คันเดียวนะครับที่ผมนำเข้ามานะ เป็นรถสำเร็จรูปนะครับรถแบบเดินตามนะครับ เครื่อง9แรงเป็นเครื่องเบนซินนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับ ก่อนจะมาดูของนะผมขอฝากนะครับ ให้โทรมาสอบถามก่อนนะครับ ว่าของมีให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเอานำของเข้ามานะครับจำนวนจำกัดนะครับ ก่อนจะเข้ามาก็โทรมาสอบถามเบ่าหัวยองได้นะครับ 087-438-7589 นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทีมงานพัศกรอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับฤดูจะมาถึงนะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าวางลายปีนี้ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ขอฝากนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ วันนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ